แล้วประสบการณ์ความประทับใจนะครับกับ HeliconiaHGroup นะครับก็ เราก็ได้ร่วมงานกันตอน Killer Karaoke นะฮะซึ่งก็สนุกสนานมาก กรีดร้องอู้แขนขาชากันเลยนะฮะนี่ก็เป็นความประทับใจที่ดีมาก คือกับทีมงานน่ารักมากๆนะครับก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับที่ดูแลกันอย่างดีเวลาเราไป ร่วมงานกัน HeliconiaHGroup นะครับก็ ด้วยความเป็น Big Production นะครับบอกเลยว่าการทำรายการในคุณภาพไม่ว่าจะเป็น Master Chef นะฮะหรือแบบ Iron Chef เนี่ยพี่ดูแบบคือบอกแล้วเป็นแฟนหนักมากนะฮะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 12 ปีนะครับ HeliconiaHGroup นะครับก็ขอให้ผลิตรายการดีๆนะครับขอให้ทีมงานทุกคนนะฮะรายการดีๆออกมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เปรี้ยงปังพี่หนุ่มขึ้นเงินเดือนให้เรื่อยๆเลยนะฮะทุกท่านทั่วหน้า
Heliconia H Group.